ส่วนอื่นๆนี่ใช้งานดีไหมครับ
ค่ะ
ใช้งานทุกวันไหมครับ
ใช้ทุกวันค่ะ
อ๋อโอเค
เย็นก็ขึ้นเช้าก็ลงแล้วมีธุระอะไรก็ขึ้นส่วนใหญ่ถ้าสมมติไม่ได้ขึ้นก็ขึ้นเช้า
นะครับ
ลงเช้า
ครับ
เย็นขึ้นเท่านั้นนะ สองคน เรียกว่าคนละสองเที่ยว
<laughs> ครับผม
เรียบร้อยไม่ดัง เจอหมอแล้วไม่ดังเลยแต่มาพูดกับเราดัง
ครับผม ยายยิ้มสวย <laughs> ไม่ต้องทาแป้งเลย
อ้าวยิ้มหน่อย
แล้ว
<laughs> พรีเซนเตอร์นะครับ
ยิ้มแล้ว
หัวเราะด้วย
ให้ปู่ขึ้นมาหัวเราะ เออปู่หัวเราะ
นี่คุณโปครับ แอบคุณโปด้วย